แพ่งเนติบัณฑิตสมัยที่หกสิบเจ็ด ที่ดินแบ่งแยก ไม่มีทางสู่เอ้ยไม่ใช่ สมัยที่หกสิบเจ็ด เป็นเรื่องการแปลงหนี้ใหม่ ข้อสองการแปลงหนี้ใหม่ ธงคำตอบ การที่นายทอง โจทก์ขู่ว่าถ้าจะให้นายทองถอนแจ้งความ การดำเนินคดีอาญาแก่นายเงิน นายเพชรต้องชำระราคารถพร้อมค่าเช่าที่ดิน ที่นายเงินต้องรับผิดทั้งหมดให้แก่นายทองนั้น เป็นการขู่ว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยม ไม่ถือว่าเป็นการขู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกห้า สัญญาระหว่างนายทองกับนายเพชรจึงมีผลบังคับใช้ได้ ส่วนการที่นายเพชรจำเลยซึ่งมิได้ เป็นลูกหนี้นายทอง ตกลงจะชำระหนี้ให้แก่นายทอง เนื่องจากนายเงินบุตรของนายเพชรจำเลยมีหนี้กับนายทองนั้น เป็นการแปลงหนี้ใหม่ ด้วยการเปลี่ยนตัวลูกหนี้ ซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามห้าศูนย์มิได้บังคับให้ต้องทำเป็นหนังสือ เมื่อไม่เป็นการขืนใจนายเงินลูกหนี้เดิมแล้ว สัญญาแปลงหนี้ใหม่จึงใช้บังคับได้ นายเพชร ต้องรับผิดตามที่ตกลงไว้